แวะมายามผู้สาวงามไปแล้ว น้องจุ๋ม
ผู้สาวค่ะผู้สาวผู้สาวงาม
ผู้สาวงาม แห่งช่องตาอู
สาวเมืองกุสุมา
มื้อนี้ซื้อเหลืองวันนี้
สาวเสื้อเหลืองที่ออกช่อง YouTube ไง
แมน
ไม่เห็นดู
นี่เขาง่ายกับหยังอ่ะ มันได้กินอยู่จักโมงแล้วนี่เที่ยงแล้วเด้ เป็นจังไดมื้อนี้เงียบบ่ โอ้ เมื่อวานไปไสมา เมื่อวานไปไสมา อยู่เฮือน <laughs> เอาบ่เล่นเฟซบ่ไอ้ทักเฟซไปอันคือบ่ เฟซคือจังบ่มีตัวตน แม่นอยู่บ่ เฟซอันเก่าอยู่บ่คือบ่มีรูปเจ้าของ บ่ ไอ้ทักไปอยู่ได้เหรอ มื้อนี้คือบ่มีผู้มีคนแท้ พวกมื้อนี้เลออกก็เงียบคือกัน เลขไทยบ่ฟังพูดกับเลขไทยคือกัน โอ้ มานำไผมื้อนี้ แม่มาอยู่บ่
มากับแม่ค่ะแม่ไปกินข้าว
โอ้ บ้านเฮียมีงานบุญมื้อใด วันที่7วันนี้หยังวะวันที่7วันนี้วันที่1
ถึงวันค่ะ
วันอังคาร เขาเริ่มจักโมง
เท็กซัสไป ช่องวัน มาเก็ตเซ็ต เอาอย่างเขารอสามหมด
โนมันขายของนะครับ
เอาสาม อยากสูงเถอะ สั่งมา
ซื้อเหล้าให้เราอีก
มันจะนอนเรา
เสียค่าไฟอีก
สดไงเรา
เอาแล้วสั่งสองคือเอาสาม
กูเดี๋ยวนึง
เงินมาจ่ายค่ารถ
จงติดไม้นะ โทษนะติดไม้นะ ติดเสื้อติดเสื้อคลิปนี้ก็ได้คลิปนี้ก็ได้โทษนะ
เขาพยาตัวไหนคอยถึงตัวไหน
ดูกันนี่นะเท็กซัสที่แดง
ยาบาท
170ค่ะ
โอ้ยนี่มันบ่จะโตจะมันหยังแล้วมัน
170
แม่
เท็กซัสนี่
รู้สึกแพ้มันสูงบ่
ซื้อไปซื้อไป แบงค์คือบ่ซื้อไปหามันถูกเลย
จะได้เงินตั้ง170
จะได้ว่าได้เพื่อผัว เพื่อผัวเอาไว้ดิล่ะ อันนี้
บ่ลดเลยบ่เนี่ย
ลงบ่ได้ลงบ่ได้
เป็นอะไร
เขาห้ามจะคนละจักอันเหรอไปนะ คนละอัน
ในแค่คนละอันค่ะ
โอ้
คุณแกตัวไหนน่ะ
พวกเจ้ากระจายพวกเจ้าที่ล่ะนั่นเจ้ากระจายแต่ของเจ้าอันเดียว
จ่ายต่างกันบ่คะ
จะไปร่วมกันเห็นหยังกระจาย
ก็บ่ร่วมกันล่ะ คือว่า เราขาว
ขอบคุณค่ะ จักอันค่ะ อันเดียว
แต่นั้นลูกไผ่ใช่ไหมวะ เจ้าน่ะปะ
ปาก
เป็นแถมอยู่ แถมอีหยังแถมลูกไผ่บ่เอาเมื่อสิล่ะ
แถมคนขายเอาเมื่อที่ล่ะ
แถมอีหยังเราซื้อทำไมไม่ค่ะแถมอยู่บ่
ซื้อซองหนึ่งว่าเพิ่นแถม
เออ
ทอน330
บ่ให้แม่ใช่บ่
ฮะ
ของแถมบ่มีใช่บ่
<laughs> มันแถมบ่ได้ค่ะ ถ้าเป็นแบบอันละ100แถมได้อยู่ค่ะ
ก็เอา170บ่แม่ใช่บ่
แม่นถ้าอันละ100 100แถมซองหนึ่งแต่ตัวนี้มันแถมบ่ได้มันบ่มีกับไผ
อันแถมอื่นก็ได้ตัว
ตัวนี้จ่ายจักอันค่ะ300
บ่ได้ซองละร้อยจังไดแล้ววะ
นี่ก็ว่า
ทอน160 บาทค่ะขอบคุณค่ะ
ไปแล้วครับลูกค้าไปละ
นี่เนี่ยตาอยู่ใช่หรอ
ขายจานละหนึ่งสอง สามสี่เนาะ
มือกูเขียวบนหลัง ว่าโอ้ยมีคิงด้วยเอาคิงก่อน กูสิอ่อนไปเอาเงินแบบนี้
น้องจุ๋มอยู่บ้านเฮียงได้เนาะ
แม่นอยู่เป็นเหียง
ในงานบุญไอสิลงไป เดี๋ยวสิพยายามเด้อ เพิ่นเริ่มจักโมงงานบุญ
ได้ได้ เริ่มโซ่คอนเสิร์ตหรือว่าเริ่มจ้ะ
บ่เริ่มงานเลยงานบุญ
ก็ตั้งแต่เช้าเลย
ถ้าได้เช้า
แม่น
เพิ่นเฮ็ดอิหยังแหน่
มีแต่กินกับปุ้นกินเบียร์อหย่างประมาณนั้น
ว่าร้านขายของคนนี้บ่
แม่นแม่น
มีข้าวปุ้นมี หยังอีกแหน่
มี เหล้าเบียร์อหย่างหั้นแหละเขากิน
อ๋อ แต่คอนเสิร์ตล่ะ
คอนเสิร์ตก็ตอนแลงตอนค่ำ
ประมาณจักทุ่ม
ประมาณ7-8 โมง
7-8 โมง เป็นหมอลำแม่นบ่ งานใหญ่เลยแม่นบ่นี่ งานบุญนี่
น่าจะ
คือมีงานประจำปีแบบนี้เพราะหยังเขามีงานประจำทำบุญบ้านบ่งานเฮ็ดบุญบ้านบ่
บุญบ้าน
อ๋อ คือบ้านหนองแสงเฮ็ดซุปีปีนี้บ่ทันรู้ว่า เฮ็ดมื้อใด เดี๋ยวสิพยายาม
<laughs> ได้ได้
เลี้ยงข้าวเลี้ยงเบียร์นี่เด้อถ้าไปนี่ เลี้ยงไหวเลี้ยงไหวอยู่บ่น้อ <laughs> มีคนทักมาในคอมเมนต์อยู่เดะน้องจุ๋มน่าฮักเพิ่นว่า
เออ
คนดังแล้วอีกจักหน่อยก็เป็นคนดังแล้วบัดนี้
<laughs> ลังแมว
อากาศร้อน
แม่น
ไปกินอิหยังคือผิวขาวแท้ ไปเบิ่งหมู่เขาดำกันเบิดเจ้าของขาวผู้เดียว
ลำคือกันเด้อเดี๋ยวนี้
ฮะ
ลำ
นี่ล่ะบ่ดำ บ่เป็นคนขาวอยู่แล้วบ่
แม่น
มาแล้ววินมอเตอร์ไซค์ ในตลาดนี่ฮู้จักกันเบิดบ่
กะจักกันอยู่แต่แบบสนิทแน่บ่สนิทแน่
อ๋อฮู้จักเบิดอยู่
แม่น
แต่ละคนก็มาจากหลายบ้านเนาะ นี่แหละครับมื้อนี้วันพุธ แพนกล้องให้เบิ่งมันก็ไม่เงียบจ้ะ คนเดินอยู่ตลาดสด ตลาดสด นี่ครับร้านน้องเพิ่นขายกระเป๋าตาฮักตาฮักหลายนะครับขนมก็มี ขนมนี่ขายจักบาทนี่
35
35
3 ถุงร้อย
มีขนุนนำ โอ้ อุดหนุนน้องก่อน เอาสองอัน เบิดละเงินเหลือ80 บาท
70 บาท
อันนี้ของฝากเพิ่นเด้นี่เพิ่นเอามาให้ FC ฝากมาให้
อ๋อ
ไปบ้านน้องจุ๋มนี่เมนูแนะนำหยังนี่ เมนูแนะนำ แนวแซ่บๆทางฟังพุ่นบ้านเหียง จุ๋มมักกินหยัง
มักกินนะกินไหลเบิด
กินได้เบิด ตำบักหุ่งมักอยู่บ่
ตำบักหุ่งแม่นมัก
ลาบก้อยซอยจุกินบ่กินดิบบ่
กิน
โอ้ <laughs> แฟนพันธุ์แท้ตัวนี้
กินทุกอย่าง
เออ สวัสดี
มาเดี๋ยวส่งไหนเด้อ
ซอยซื้อในเนาะครับบุรี ไลฟ์สดขายของ เอาสวัสดี FC เนี่ย บอกเป็นภาษาลาวเนี่ย เพิ่นบอกจังได
สบายดีนะ
สบายดี
เออ
น้องจุ๋มคนสวยนะครับ แห่งบ้านเหียง เมืองสุขุมา ลาวใต้นะครับ <coughs> ลูกค้าท่านใด แวะมานะครับอย่าลืมแวะ ร้านน้องจุ๋มเด้ อย่างลงมาเนี่ยครับตรงมาเลยจ้ะชายแดนลงมา ตรงมาตรงมาอยู่ขวามือ สีเด่นอยู่ดอกผู้ง่ายอยู่ผู้เดียวนี่แหละ <laughs> นี่ครับขายเบียร์ขายบุหรี่นี่ลูกค้ามาเหรอ
เอาอย่างบ่ค่ะมาเลือกส้มมื้อหน่อยค่ะ
ลูกค้ามาอีกแล้ว โอ้หานี่ขายดี
นี่เดี๋ยวผู้สาวคือนี่
ผู้สาวงามมีแต่คนแหวะด้วยนี่
ฮะ มีอยู่น่ะ280ค่ะ
ขายบุหรี่นะครับ ค่ายิ้มกับกินขาดแล้วมันจะคนมากตัวนี้
<laughs>
โอเคคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว มื้อหน้าจังสีแวะมายามน้องคนใหม่ วันที่7นะครับเดือนนี้มีนาคม เดี๋ยวสิลงไป บ้านเฮียงไปยามบ้านน้องเพิ่นงานบุญนะครับ สวัสดีครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ